สวัสดีครับมื้อนี้กับปอครับผมคนหลังคันครับ มื้อนี้ พามาตกปลาอยู่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ มื้อนี้มา สวยสวยแล้วครับมื้อนี้ก็สิมาค้างคืนอยู่นี่ครับมื้อนี้ บ่เคยมาจักเทื่อแล้วครับมื้อนี้จักเอิ้นหมายหยังคอกงัวหรือเปล่า ฟังนี่ มื้อนี้ก็มากันสามคนครับ มานอนคืนอยู่นี่เลยครับมื้อนี้ มึงถอยรถลงมาได้เลยครับ มากันสามคน อู้นก็มีพวกตกปลากันอยู่ ยังทันลงเบ็ดเลย ใส่ ตะกร้อวิ่งครับ เบ็ด ตะกร้อวิ่ง เบ็ดก็จะเป็น ไอ้สองสองขอครับ ชินุเบอร์หนึ่ง ชินุเบอร์หนึ่งเบ็ดสองขอครับ มัด สายหนาประมาณครับ บ่เกินสิบเซนครับ บ่เคยมาจักเทื่อหรอกมั้ง เหยื่อนี่ก็เป็นเหยื่อที่หมู่ปั้นมาครับ เหยื่อที่หมู่ปั้นมา จักสูตรใดของเขาดอกเขาปั้นให้สูตรของเขา เหมือนนี่เนี่ย สองร้อยครับ ปั้นมา ประมาณจะหกโลนี่ หกเจ็ดโล เนี่ย มีอย่างแน่นอนสูตร <laughs> สูตรปลานิลหรือเปล่าเนี่ย ลงเบ็ดไปแล้วครับ เจ็ดแปดขั้น ขั้นหนึ่งผูกลง ลงไปแล้ว จะเบิ้งครับบัดนี้ผลงาน เพี้ยนหน่อยแดดแดด เพี้ยนน้องปลาไหล
บ่มันติดไอ้ปลาแต่ปุ่นดิ มันคือทรายจั่งซั้น
นี่มาแล้วครับสายแว่นสายแว่นยี่สก กินยิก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  สายแว่น โอ้ย ตะเพียนหนองปลาไหล เดี๋ยวสิลาบมือแรกนี่นะ ตะเพียนหนองปลาไหลครับ กินข้าวกันครับ มาตกปลากินข้าวกับปลากระป๋องกับทอดหมู บรรยากาศโอ้ยลมเย็นดีขนาดนั้น ลมแห้ง ติดลม หลายรอบแล้ว เอ้ามันกินยังไง หมุนหมุนไก่หมุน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 ลงหมุนลงหมุนปลาช่อนกินเฉย ไม่ใช่โรป่ะ โอ้ย
นอนนอนนอนนี่นอนนี่ไกลไกลตอนนี้
เอาไป
เอาขึ้นฝั่งนะ รอบแบบหมายถึง
เอ็นเอ็น
เดี๋ยวดู
โอ้ยจะโดกินเฉยเลย ตัว สองตัว ปลาทู คำ หกโมง บ่ได้ปลานิลจักโตมีแต่ปลาตะเพียน หวังว่าปลานิลสิกินกลางคืนครับมื้อนี้สินอนอยู่นี่ล่ะมื้อนี้ นอนนี่ครับมื้อนี้คืน กินไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ตะเพียน กินไปตัวหนึ่ง เบิ่งยามคืนสิกินอีกบ่ ดึกปานนี้ก็ยังมีมาขาย
หมักหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชีซอสปรุงรสหมักกันให้เข้าเนื้อเลยค่ะ
หมูอยู่ครับ ดึกปานนี้ พู้น
เครื่องต้องถึงด้วยนะ
ตามมาขายฮอดหม้อง
หมักกันนานเป็นชั่วโมงจึงได้หนังหมูย่างคอหมู
ตามมาขายฮอดหม้องไอ้
หอมอร่อย
ตามมาขายหม้องไอ้นี่
หนังหมูย่าง หมูหมูย่างลิ้นหมูย่างไส้หมูย่างมีกันครบเลยค่ะ
ตกปลาเลยครับ พู้น
ตีใหญ่เจ้าเก่าค่ะหมูย่างตีใหญ่มาแล้วจ้ะสิบยี่สิบบาทอิ่มท้องกันได้อิ่มอร่อยกันได้
นี่ ขนาดสี่ทุ่มแล้วนะนี่ ยังมีมาขายหมูย่างอีกครับ แล้วหม้องตกปลา
อยากสั่งย่างรวม หมูย่างก็สั่งกันได้นะจ๊ะ
วางเบ็ดไว้นี่เบ็ดหายตกน้ำ อยู่บ่ป่ะ ฮะ เบ็ดหายหาเฮ็ดเบ็ดบ่ เดี๋ยวนะ ที่ตักอยู่ไส เบ็ดหายเสย ฮะ อยู่บ่ มืด โอ้ย นำหาเบ็ดพ้อ <laughs> ปลาลากเบ็ดหาย เห็นโตนบ่ หลุดเสยขึ้นมาหลุดเสยหลากเบ็ดไปไป <laughs> เบ็ดหาอย่างไรยังอยู่เสยยังอยู่เห็นบ่ <laughs> ดีที่มันหลากเบ็ดดีไปทั้งอื่นนี่โอ้ยปลาอันนี้ปลาอีหยังวะเฮ้ยเฮ้ยตัวมันโอ้โหเอาลากเข้านี่อู้แหลนไว้ครับมันเป็นปลาตะเพียนไงอยู่ปลาตะเพียนหรือปลาหยังโอ้ยปลาอีสกอีสกสายแผ่น <laughs> นี่มาดึง
ไม่ใช่คือคือไทยมันคือ
โอ้นี่มาดึงเบ็ดลงน้ำ
เดี๋ยว
บ่โอ้ยแม่นปลานวลจันทร์
กัน
เออปลานวลจันทร์เออจังได๋มันจังหลุดจังได๋ยังไปติดจังได๋ยังหลุดออกมาเสยนวลจันทร์อืมอืมปลานวลจันทร์ลากไปลงน้ำเสย <laughs> กลับแล้วครับมาตั้งแต่เมื่อวานสวย นี่ก็แปดโมงแล้วก็บ่เคยกินหรอกครับกินตอนคืนบ่กินเลยเมื่อคืนกินแต่ตอนเช้าๆเมื่อวานตอนแรกมีแต่ปลาตะเพียนครับยี่สกก็มีตัวน้อยครับนวลจันทร์ตัวหนึ่งเบิ่งผลงานกันบ่นี่อืมผลงานมื้อนี้บ่ได้ มาตั้งไกลนี่ยี่สกสองนวลจันทร์หนึ่งจกสองนวลจันทร์หนึ่งชะโดหนึ่งแล้วหนึ่งก็มีแต่ปลาตะเพียนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ถอนบ่ล่ะ
บ่บ่เอาละยี่สกสองนวลจันทร์หนึ่งชะโดตะเพียน